นะ กับ AIA Vitality รูปแบบใหม่
พี่มา
ปลดล็อกเป็นแพลทินัมให้ทันที Vitality โบนัสสูงสุด 20%
ไม่ต้องรอสะสม
และยังมีของให้เลือกทุกเดือนด้วย มาไหม
พี่มาพี่มา
ที่ให้เลือกเยอะเพราะผมอยากให้คุณสุขภาพดี ยิ่งสะสมคะแนนได้สูง ยิ่งเลือกรางวัลได้มาก สำหรับสมาชิก AIA Vitality Plus ได้เลือก Active Reward เพิ่ม AIA Vitality รูปแบบใหม่เพื่อทุกก้าวของสุขภาพ
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
เป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ
มีแผลในปากและลิ้นหมวยใช้ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้นยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT รวม 5 สารอาหารและผสมกอส LC Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง HiQ UHT แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
โตโยต้าอาริกาโตรับ 3 ต่อ ต่อ 1 สแกนเลือกรับส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท รวม 540 ล้านบาท ต่อ 2 ลุ้นเพิ่มบัตรกำนัลสูงสุด 100,000 บาททุกสัปดาห์ ต่อ 3 ทริป Go Japan รวมกว่า 53 ล้านบาท ทั้งหมดรวมกว่า 593 ล้านบาท สแกนเลยถึง 31 ธันวาคมนี้
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุง ให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1
นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะเปลี่ยนถังก๊าซหุงต้มดีไซน์สวย ผลิตจากอลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งใบ ไร้รอยต่อ สั่งเลยนะครับ โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
โดนมีดบาด ปาดปิดแผลขนาดเล็กด้วย Liquid Plus พลาสเตอร์กันน้ำชนิดทาจากญี่ปุ่น เพียงทาเบาๆ ฟิล์มเคลือบติดแน่น ป้องกันน้ำและเชื้อโรค ไม่แสบแผลเมื่อโดนน้ำ Love Love กันน้ำติดแน่น ทา Liquid Plus จากญี่ปุ่น
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟู ล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวบรรเทา
ได้เหรอ
ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่อยู่มาถึง60 ปีหรอก
จริง
ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิวสูตรหนึ่งมีแบบลูกกลิ้งด้วย
น้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถยนต์มาแล้วทุกประเภท ยกเว้นคันนี้ครับ เรามีน้ำมันเครื่องมากมายหลายยี่ห้อและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถมาแล้วเป็นล้านคัน ถ้านำรถมาเรียงต่อกันจะมีความยาวจากกรุงเทพไปถึงไซบีเรีย เรามีกว่า 200 สาขาทั่วประเทศ อยู่ไหนก็เจอ น้ำมันเครื่องต้องที่ B-Quik
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เจอเจ้ากรรมนายเวรเขาว่า
จะซ่อมรถผมเสร็จเมื่อไหร่ครับเนี่ย
รถลูกค้าเสร็จพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ตามเคลมให้
สบายใจ
ประกันติดโลกโทร 1501
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ แชมพูพรอมิสสวยมั่นใจ stage ไหนก็ไม่ขาดหลุดร่วง รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV มั่นใจไปให้สุดทาง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ ยาเป่าคอ ซาจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
40 มงกุฎฟาร์มสเตย์เป็นอยู่เขียว
7:48 นาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้แอบบอกว่าตื่นเต้นนะวันนี้1 ธันวาคมใช่ไหมฮะแคมเปญใหญ่อมรินทร์ทีวีเตรียมไว้มอบให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับโดยอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ขอมอบของขวัญสุดพิเศษครับแทนคำขอบคุณแฟนข่าวแฟนรายการที่อยู่เคียงข้างกันแล้วก็สนับสนุนของรายการของเราเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดหลายปีเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมของรางวัลใหญ่มาแจกเอาเดี๋ยวพี่กิ้งหายไปไหนก่อนจะแจกของใหญ่พี่กิ้งหายไป
อยู่ตรงนี้ค่ะ ตั้งใจมาอยู่ตรงนี้รอคุณผู้ชมเลยนะคะเพราะว่าอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวันแจกจริงทุกวัน
ทองคำมูลค่ารางวัลละ 10,000 บาทครับ
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ยังแจกกันทุกสัป